สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมปีเตอร์จาก Peter Tech นะครับ มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ถามเข้ามาว่า เออพี่ครับผมจะ set fan เนี่ย ให้มัน run ที่ constant หมายถึงว่าจะตั้งค่าพัดลมให้ run ที่ 70-80%หรืออะไรก็ว่าไปนะครับทำอย่างไรนะครับสำหรับ nicehash quickminer นะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็จะมาบอกว่าทำอย่างไรนะครับ แล้วถ้าเพื่อนคลิกที่มุมขวาล่างนะครับ มี quick miner อยู่อะไรเนี่ย นะครับ right click นะ แล้วก็ไปที่ OC Tool นะครับ มันก็จะ bring up อีกจอหนึ่งขึ้นมาที่เบราว์เซอร์นะครับ สังเกตจะเห็นว่าเป็น local host นะ พอร์ต 18,000 นะครับ แล้วตอนนี้ของผมเองเนี่ย อย่างที่ผมแนะนำนะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะทำอย่างอื่นก็ได้หมดนะครับ อย่างที่ผมแนะนำส่วนตัวผมเนี่ย ผมใช้ Target GPU Hotspot ทำไม เพราะว่าผมทำ research แล้วทราบมาว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ GPU อะอยู่ได้นาน เขาว่านาน forever เลยนะ คงทนถาวรเลยนะครับ คืออุณหภูมิเนี่ยไม่ควรเกิน 60 ถึง 70 นะครับ ถ้าอุณหภูมิไม่เกินนั้นเขาบอก GPU เราใช้ไปนานเท่าไหร่ก็ไม่เสียนะครับ นั่นคือเหตุผลทำไมผมถึงตั้งเป็น target GPU temperature นะครับ แต่หากเพื่อนๆมีพัดลมมันดังมากอะไรอยากเปลี่ยน โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าทำยังไงนะครับ ตัวนี้การ์ดของผมเป็น 3060 นะ เป็นตัวใหม่เครื่องนี้จริงๆซื้อมาใช้ทำงานนะครับ ไม่ได้ใช้มาขุดนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Quick Miner แล้วเนี่ยผมเชื่อใจเขาส่วนตัวผมเชื่อใจเขานะครับ ผมเลย run Quick Miner ไปด้วย เพราะว่ายังไงมันเหลือเฟือสำหรับงานผมในตอนนี้นะครับ ผมก็เลยว่างๆก็ run Quick Miner ไปครับ เก็บนะครับตอนสุดท้ายช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เขาว่ากันว่าอีกไม่กี่เดือนมั้งนะ อาจจะขุดไม่ได้ อาจจะขุด Ethereum ไม่ได้แล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เก็บไว้โค้งสุดท้าย นี่ก็เป็น 3060 สมัยนี้ถ้าเพื่อนๆซื้อมาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ต้องเป็น low hash rate หรือ LHR ทั้งนั้นนะครับ ดูจาก physical มันก็ไม่รู้หรอกนะครับ ต้องมา run ดู ก็อย่างตัวที่ผม open box นะครับ unboxing ไม่ใช่ open box unboxing ตัว HP Omen 3060 ตัวนี้เพื่อนๆไปดูวิดีโอผมได้นะครับ ตามคลิกตามด้านล่างเลยนะครับตัว unboxing แล้วก็มีสอนง่ายๆนะครับ ว่าดูอย่างไรว่ามัน LHR หรือเปล่า โอเคนะครับกลับเข้าเรื่องของเรา ตอนนี้ fan setting ของผมก็คือเนี่ยครับ เห็นว่าเป็น fan mode target temperature และ hotspot นะครับ target GPU 62 target VRAM 72 ไอ้นี้จริงๆผมไม่ได้เซตแต่นี้เป็น quick miner setup ที่ผมเลือกโหมด light นะ LIT light นะ มันเซตมาให้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมี information ต่างๆนะครับ ว่าตอนนี้เท่าไหร่ โอเค ถ้าเพื่อนๆอยาก ตั้งนะครับเป็น Fixed Speed นะครับ เพื่อนๆก็ตรง Fan Management นะ ตรง Fan Management นะครับ ตั้ง Fixed Speed นะ ตอนนี้ Default Auto เนี่ย Default Auto ก็คือมันเป็น Target Hotspot พวกนี้นะ อย่างตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นนี่คือ Default Auto เพื่อนๆไป Fixed Speed แล้วครับ นะครับ แล้วอยากตั้งเท่าไหร่นะครับ เซตไปเลยครับ100หรืออะไรนะ แล้วก็คลิกนี่ถ้าเกิดมีหลาย ๆ ตัวนะ ผมเข้าใจนี่ถ้าเกิดมีหลาย card นะครับ แต่ผมมี card เดียวในนี้นะ น่าจะเหมือนกันอะ Single ไอ้ Select นี่ไม่แน่ใจเพราะว่า ผมไม่เห็นเมนูให้ select นะ ผมคลิกไป โอเคนะเขาบอกว่าเซตไม่ได้นะครับ ต้อง set optimization profile in Rig Manager เป็น manual first Rig Manager อยู่ไหนครับ Rig Manager ก็ อยู่ที่เพื่อนๆใน has Rig Manager นะจำได้ไหมเนี่ย Rig Manager นะครับ มี2 Rig นะ แทนที่จะเป็น Light เพื่อนๆก็ต้องแก้เป็น manual first นะครับเขาบอกละ manual ถ้าคลิก optimize จะเป็น auto นะเพื่อนๆคลิกเป็น manual แล้วนะ แล้วก็มาตรงนี้ ที่เดิมนะครับ fix speed เอาสัก 80 แล้วกัน ทำไม 80 นะ คลิกป้าบ มันบอก apply fan นะ ต้อง read จากล่างขึ้นบนนับดูเวลานะครับ คือเมื่อกี้มันไม่ได้เพราะว่าผมล็อกอยู่ ตอนนี้ apply fan แล้วนะ ผมได้ยินเลยนะครับว่าเสียงแฟนดังขึ้น นะ เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ยินนะครับ แต่ผมได้ยินอยู่ ถ้าเป็น100นะ ก็ดังขึ้นไปอีก ไม่รู้เพื่อนๆพอจะได้ยินหรือยังนะครับ แล้วผมจะเซตกลับแล้วนะครับ ผมจะเซตกลับเป็น default auto นะ โอเคนะครับ แล้วก็ จะเห็นว่ามันเป็นโหมด default auto นะ แต่ผมจะกลับมาที่นี่นะครับ แล้วก็ผมจะ optimize light นะ กลับมาหน้าจอนี้เขาก็จะเป็น fan mode target blah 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 เหมือนเดิม กลับมาเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมแก้ตรงนี้ด้วยแล้วกัน refresh ดูสิ โอเค ผม refresh ก็คือเนี่ยเป็น fan mode target auto โอเคครับ เพื่อนๆ ขอบคุณนะครับที่ถามกันมาแล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ